สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Jasmine JUST-IN อี พี สอง นะคะ อี พี นี้จัสมินจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวพนมเปญค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ ยังอยู่ไทยจะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะได้ไปเที่ยวกัมพูชา มันจะม่วนจะจอยจะสนุกขนาดไหน แล้วก็จัสมินเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะขึ้นเครื่องนะคะที่สนามบินดอนเมืองโอ้โหแดดแรงมากๆคุณผู้ชมจะบอกว่าใช้เวลาการเดินทางเนี่ยนะคะแค่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็ถึงพนมเปญแล้วที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมนี่อย่าลืมพกพาสปอร์ตนะคะแล้วก็กรอกใบ immigration ให้เรียบร้อยครั้งนี้เรามากับแอร์เอเชียค่ะ ก็ รับรองได้เลยว่ามากับ แอร์เอเชีย เนี่ยตรงเวลาไม่ late แล้วก็ที่สำคัญนะคะอาหารบนเครื่องอร่อยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบนเครื่องกันค่ะ ก็คือ move on จากชานมไข่มุกของ แอร์เอเชีย ไม่ได้เพราะว่ามันอร่อยมากเวลามา แอร์เอเชีย เราก็ต้องสั่งทานตลอดนะคะอันนี้เห็นไหมมันจะมีแบบว่ามุกๆซึ่ง มันหนึบแล้วก็อร่อยมาก ว้าว ดูมุมมันนิดนึง แต่ว่าอร่อยจริงอันนี้แนะนำ ซัวซเดย from พนมเปญค่ะ ตอนนี้ถึงพนมเปญกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงที่พักเราด้วย เราพักกันที่ Capri by Fraser นะคะ อยู่ชั้น สิบสอง มุมนี้เนี่ยจะบอกว่าดีมากเลยนะ เห็นความเป็นเมืองของพนมเปญนะคะ แล้วก็มองไกลๆสุดนู่นเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นโตเลสาบ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย แล้วก็มุมนี้จะบอกว่า exclusive มาก เพิ่งเห็น เพราะว่าเห็นเป็นนี่ เป็นอนุสาวรีย์เอกราชนะคะ หรือว่า Independent Monument ด้วยอยู่ใจกลางเมืองเลย อาจจะไกลไปสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวยังไง เย็นนี้จะมินจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตะลุยเที่ยวนะคะ ที่พนมเปญแน่นอน ตอนนี้พา room tour ก่อนนี่เป็นห้องพักของเรานะคะ อ่ะเตียงกว้างใหญ่มากๆ สบายใจเออนุ่มนะไม่โบโบเบ้เบ้นะทุกคนเห็นไหมอ่ะคือในห้องเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวเห็นไหมมีล้างจานหรือว่าจะชงกาแฟนะคะ ก็มีให้หรือว่าจะมีนี่ไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำก็คืออลังการงานสร้าง เรียบแต่ก็ high fashion มากๆ อุ้ยแสงในห้องน้ำสวยอยู่นะเธอ ว่าไปนี่เลย เออ เนาะเดี๋ยวยังไง เย็นนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนั่ง Grab ตุกๆ แล้วก็ไปเที่ยวที่ night market พนมเปญซึ่งใน map มันขึ้นว่าตลาดราตรีจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เจอกันนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บน Grab ตุกตุกนะคะ ที่พนมเปญเรากำลังจะไปร้าน โฟร์ พี Pizza ที่สาขา บี เค เค ใช่ไหมคะพี่หยวย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ที่นี่เนาะต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านชื่อดัง แต่ว่าไม่อาจจะไม่ใช่ของพนมเปญเนาะเป็นเอ่อร้านพิซซ่าชื่อดังของ
แบรนด์แบรนด์เป็นแบรนด์เวียดนาม เริ่มที่เวียดนามแต่เป็นชาวญี่ปุ่นเป็นเจ้าของเมื่อกี้พยายามอ่านเพิ่งอ่านเมื่อกี้เพิ่งอ่านเมื่อกี้
อ่า อ๋อ <laughs> พี่พี่หวานเคยมากินหรือยังร้านนี้
เคยมากินแล้วครับ อร่อยมากและต่อคิวนานมาก นี่ทำนี่ให้เพื่อนชาวกัมพูชาจองให้ก่อน
เราจะเจอคิวไหม
เราจะเจอคิวไหมไม่เจอเพราะเราจองไว้ทุ่มครึ่งเพราะเราถึงแล้วด้วย
ต้องต่อไหม อ่ะถึงแล้ว อุ้ยใกล้นะไม่ไกลจากโรงแรมเราสักประมาณแบบ
อุ้ย ห้าที
เอ่อห้านาทีก็ถึงแล้วก็เรียกแกร็บตุกๆมาสักประมาณแบบหลักสิบบาทอ่ะเดี๋ยวเราลงรถนี่
แต่ว่า area ดีนะ เป็นเหมือน area แบบ expat นิดนิด
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราลงรถคุณพี่ต้องเปิดให้เราไหมอ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้ช่างภาพนิดนึงโอเคขอบคุณพี่ไหวนะคะ
โอเค It's okay สามพันเจ็ดเท่าไหร่นะ
thank you สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด
เมื่อกี้ search ดูสักเออสักประมาณแบบหลักสิบอะแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อะบ้านเมืองพนมเปญต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาเอ่อใช้วิธีการสัญจรนะส่วนใหญ่เราจะเห็นรถตุกๆแบบที่เรานั่งมาเมื่อกี้เยอะมากอาจจะแตกต่างไปจากรถตุกๆที่แบบว่าเราเห็นในประเทศเราเนาะตอนนี้มาถึงร้านพิซซ่าแล้วอาจจะเงียบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคนอาจจะแตกตื่น
เราไปดูราคาเท่าไหร่
Yes. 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 I will reserve to Thai group. นี่อ่ะให้ดู กลวิธีการทำพิซซ่าของเขาตรงนี้ก็ทำให้เห็นกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในร้านพิซซ่า โฟร์ พี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบ เมนูของที่นี่นะคะ เมื่อกี้เนี่ยแอบถามน้องพนักงานเขาบอกว่าเอ่อที่แนะนำเนาะของเด็ดของที่นี่เนี่ยจะเป็นเหมือนเอ่อพิซซ่า homemade หน้านี้เขาบอกว่าจะเป็นแบบว่ารสชาติของเอ่อถูกปากคนไทย เขาบอกว่ารู้เลยว่าเป็นคนไทยก็จะมีเอ่อมากมายหลายเมนูที่เขาแนะนำมามีอันนี้นะเทอริยากิ chicken จะออกแนว feel แบบ ญี่ปุ่นยี่ใจนิดนึง แล้วก็บอกว่าอ่าไอตัวซีฟู้ด spicy กับซอสมะเขือเทศอันนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าเอ่อพวกเราเนี่ยน่าจะชอบ แต่ว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าเอ้ยจะกินอะไรดี เริ่มเครียดแล้วเพราะว่าแบบคืนนี้วางแผนว่าเดี๋ยวจะไปตะลุยกิน street food เอะเราจะอิ่มไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง ค่ะ ตอนนี้อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้ว แต่สิ่งที่อยากจะรีวิวมากก็คือนี่เลย เขาบอกว่าเป็นอ่าคาแมโคล่า ซึ่งจะเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่ชเวฟ ก็กินพร้อมกัน มันก็จะได้รสชาติเป็นคาแมโคล่า ซึ่งจริงๆเนี่ยข้างหลังอะถ้าเห็นนะเขาเขาจะมีส่วนผสมอยู่ ซึ่งเหมือนมันเป็นแบบ feel สมุนไพรเนาะ นับแล้วเนี่ยประมาณ สิบหก ชนิดนะคะ มีแบบ chili pepper cinnamon black pepper lime ต่างๆ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาชิมกันดู อย่างแรกต้องเปิดให้ออกก่อนใช่ไหม เปิดให้ดูนะ
แน่น แน่นจริง
เมื่อกี้พี่โอมรีวิวมาแล้ว พี่โอมจากเนชั่นรีวิวมาแล้วว่ามันเหมือนอะไรนะคะ
เสือสิบเอ็ดตัว
อ่ะเสือสิบเอ็ดตัวแรงมาก เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเหมือนไหม
อ่าเดี๋ยวเรา
เขาบอกว่าเหมือนตั้งแต่กลิ่น ก็เหมือนอยู่ ก็เหมือน แต่อาจจะลองผสมกับชเวฟแล้วมันอาจจะดูแบบ เออ อร่อยขึ้นมานะคะ อย่างแรกก็คือเราใส่อันนี้ไปหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า ใส่ไปให้หมด อ่า เป็นแบบ โค้กของกัมพูชา แล้วก็ชเวฟ ใส่ลงไป อ่า สีเริ่มมา สีเริ่มมาแล้วก็คน
คน
มันจะอาจจะนอนก้น โคน อ่า เริ่มละ สีคล้าย feel ชามะนาวเลยอ่ะ มันแบบไม่เข้มเหมือนแบบโคลาบ้านเรา
ใช่ใช่
อ่านี่ เดี๋ยวลองชิมเลย มันเหมือน อย่างเดียวคือความซ่า แต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบ เฮอเป็น feel แบบกินน้ำสมุนไพรเป็น feel แบบเออสุขภาพดีไม่เหมือนแบบ เอ่อน้ำอัดลมทั่วๆไปเนาะเพราะว่านี้มันเป็นแบบส่วนผสมของสมุนไพรสิบหกตัว ไม่ใช่ส่วนสิบเอ็ดตัวจ้า เนาะอ่ะกินกินพอแบบสดชื่นสดชื่น กินพอให้รู้ว่า เอ้ยทำไมโคลามันเป็นยังไง นะคะ ว่ามันเป็นไงอ้าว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 
หนักมากแต่น่ากินจัง
อร่อยนะคะ baby baby ข้าวโพด baby corn อีกหนึ่งที อืม ใครที่แบบว่าชอบชีส คือเลิศ อุ๊ยปูเปิดปูหลุด
นี่ดูเนื้อปู
อุ๊ยในขอดูปู
ดูเนื้อปู กลิ่นหอมมาก
เออ อุ๊ย
อร่อย มันเป็นแบบ นวลนวลรสชาติมันนวลนวลอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ทุกคนตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ Night Market พนมเปญนะคะ ก็คือจากที่ดูเนี่ย ตรงนี้ก็คือคึกคักมากๆ แล้วก็เป็น แหล่งรวมวัยรุ่นวัยใจต่างๆ มีการแบบเปิด เป็นแบบถนนคนเดินเนาะเขาเรียกแบบเหมือนบ้านเรา โซนที่แบบเดินเข้ามาหลังจากที่เอ่อป้าย welcome เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้าต่างๆ เหมือนตลาดที่ไทยเลยนะทุกคน นี่ อ่าลืมบอกไปนะคะ มาจนถึงแบบช่วงค่ำแล้วจะบอกว่าที่นี่นะเขาก็จะอ่าส่วนใหญ่เนาะพวกร้านต่างๆ เนี่ยเขาจะรับเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะจะมีแนะนำว่าใครที่มาเที่ยวเนี่ยแลกมาเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็แลกเป็นแบงก์ย่อยมานะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็พอเราเอามาจ่ายเงินกับร้านค้าเขาก็จะทอนให้เป็นเงินสกุลเรียว แล้วก็สามารถเอามาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ได้เลย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน คือด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นอ่าโตนเลสาบนะคะ ที่ถ่ายให้เห็นจากห้องพักเนาะ บรรยากาศดีไหมคะน้องเอเจ
ดีครับ บรรยากาศดีลมเย็น
เราอะอยากกินอะไรที่เป็นแบบว่าพวกสตรีทฟู้ดของที่นี่เห็นเขาบอกว่ามีเป็นเหมือนแบบขนมจีนของกัมพูชาด้วยซึ่งแบบคล้ายๆกับของไทยเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอ เจอแต่แบบ เสื้อผ้า มากมาย ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูตลาดกัน ตอนนี้ภารกิจการตามหาขนมจีนนะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว เพราะว่าเราเจอร้านขนมจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วพี่เขาพูดไทยได้ด้วยแต่ว่าหายไปไหนแล้วเราไม่รู้ นี่เป็นขนมจีนแกงปลานะคะ ก็คือให้เส้นมาเยอะมาก เยอะเยอะจริงๆ อยากให้ดู อ๋อ ข้างล่างมันมีผัก นานา นานาก็คือนานาชนิด เดี๋ยวเราลองคน
เหมือนของไทยเลย
อะไรนะเหมือนของไทย
เหมือนของไทย
เออ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวลองชิม ลองชิมน้ำก่อน อ่ะ อ้ายโหสดชื่นไหม กินอะไรแบบ ร้อนๆ อากาศแบบกำลังดี ขออภัยที่ใช้ตะเกียบอาจจะไม่ค่อยคล่องนะคะ รสชาติมันหวานหวานนะ เหมือนแบบว่าน้ำยาป่าบ้านเราแต่ว่าไม่เผ็ดขนาดนั้น นี่ อืม เส้นจะมีความเหนียวกว่าที่ ที่ที่ไทย โดยรวมก็คือคล้ายๆกัน แต่ว่าใครชอบ ใครที่ชอบแบบว่า หวานหวานอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่เผ็ด อันนี้ก็คือตอบโจทย์ อุ้ยทุกคน ใช้ตะเกียบไม่แข็ง น้องลูกหลานคนไทยไม่ใช่ลูกหลานคนจีนอะลองกินกับผักดู เป็นแตงกวา คือผักแกล้มเขาก็เหมือนแบบ feel feel บ้านเราเนาะอะ กับน้ำแบบชุ่มๆ เดี๋ยวให้น้องเจเจลองชิมด้วย โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น อืม อร่อยมาก จะบอกว่าเดี๋ยวขอแอบใส่พริกนิดนึง เพราะว่า อยากแซ่บ อ้าว ไม่มีช้อนให้ เดี๋ยวเราเทใส่อย่างนี้เลย นิดเดียวพอ เอาให้มันแบบพอแบบ พอแบบกลุ้มกลิ่ม พอแบบ กระปุกกระเป๊ก อ่ะ ใส่พริกนิดนึง ให้มันพอแบบ มีชีวิตชีวา อ่ะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินอะไรแบบหวานๆเราชอบกินอะไรแบบแซ่บๆอร่อยนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยตลาดอะเมื่อกี้เดินเข้ามามันจะเป็นแบบพวกโซนเสื้อผ้าใช่ปะแต่พอเราเดินมาข้างหลังแล้วอะมันก็จะเป็นแบบ feel ร้านอาหารที่อยู่ติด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 กัน แล้วแต่ละร้านก็จะขายค่ะก็จะขายคล้ายๆกันนะคะ เป็นพวกของทอด เป็นพวกอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวต่างๆ แต่ว่าเราตามหาขนมจีน ซึ่งร้านนี้ก็มีพอดี เขารับทั้งเงินไทย เงินดอลแล้วก็เงินเรียวนะคะ มีทางเลือกหลากหลาย ดีขึ้น อื้อหือ สดชื่น คืออร่อย ผักเผือกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเหมือนไทยเลยนะ แต่ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆ เพราะว่าใช้ตะเกียบไม่ใช้ตะเกียบ ใช้ตะเกียบ โอ้ยลิ้นเปลี้ย ใช้ตะเกียบไม่แข็งอะให้ดูให้ดู มันจะมีความแบบ แกงปลาจะมีความซุปปลา คือด้วยตัวน้ำมันหวานอะพอเราใส่พริกไปนิดนึงแล้วเราเรากินกับผักเนี้ย คือรสชาติกลมกล่อม อ่ะอีกคำ อือหือ อร่อยมาก ทำ กี่บาทไม่ได้คิดเลยเมื่อกี้ เห็นปุ๊บซื้อเลย ว้า หนีบเส้นไม่ขึ้น คือมันก็ชิลดีนะ แบบว่านั่งกินในเสื่อสาด แล้วก็แบบมีเพลงให้ฟังเบาๆ แล้วก็ อืม
อีกสักคำ
อร่อยอ่ะ Mission complete แล้ว เนื้อปลาเป็นแบบว่า เล็กๆเล็กๆอะเธอ เขาบอกว่าเป็นปลาอะไรนะเมื่อกี้
ไม่แน่ใจ
ปลาดุกหรือปลาช่อนนะ
ปลาช่อนมั้งไม่รู้ พี่เขาหายไปแล้ว
หายไปแล้วคนขายหายไปแล้ว
เออ
ปลาดุกหรือปลาช่อนนี่แหละทุกคน ก็ไม่แย่นะ อร่อย
รสชาติเหมือนที่ไทยไหม
รสชาติคล้าย แต่ว่ามันหวานกว่า อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจเจลองชิมว่าเออ
โอเค
มันเป็นยังไง อือหือ อร่อยมาก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจเจลองชิม
โอเค ไหนลองชิมสิ
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน อ่ะ
เห็นไหม
อร่อยนะ
จะลองขอชิมน้ำก่อน
อ่ะ
อืม มันนวลนวลอ่ะ มันแบบ รสชาติมันนมนมอ่ะ
เหมือนใส่ปลาร้าเนาะ
เออ เออใช่ใช่ใช่ เหมือนเหมือน
เนาะก็คนมันแซ่บอ่ะ มันก็ต้องกินปลาร้าปลาแดก
เออ เออ
ทำไมดูสงน
อร่อยอะแต่มันติดหวาน
ใช่ไหม
ใช่ไหมมันติดหวาน
ใช่มันติดหวาน
เพิ่ม
ถ้าเธอเพิ่มพริกไปคือแซ่บ
อืมใส่พริกเข้าไปดี
เออคือเขา
แล้วมีปลา
คือเขาให้เยอะมากนะ
อืม
กินสองคน แบ่งกันนะลูก จะได้โตไวๆ
ติดหวานไปหน่อยแต่อร่อย
จบการเรเว
<laughs>
ล
แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะไปไหนอีก
เออ เราจะไปไหนคะ
เดี๋ยวหากินของหวานก่อน
เออ
<laughs>
អូនធ្លាប់ធ្វើសង្សារគេតើបងទទួលយ៉ាងណា
ค่ะ ตอนนี้เราก็เรียก Grab ตุกตุกนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ Independent Monument นะคะ ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ประกาศอิสรภาพของทางกัมพูชาเนาะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่เราผ่านมาเขาก็จะประดับประดาด้วยไฟสวยงามเนาะ ก็รำลึกถึงวันประกาศอิสรภาพของทางกัมพูชานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ เป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นชิลๆถ่ายรูปตรงนั้นนะคะ คือที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะโดยสารโดย Grab ตุกๆ ซึ่งมันสะดวกสบายมากแล้วก็ถูกมาก คือเราอะนั่งจากที่เอ่อพนมเปญ Night Market เนาะไป ที่เอ่ออนุสาวรีย์เอกราชตรงนั้นเนี่ยก็คือประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ สามสิบสี่สิบ บาทเอง นั่งรับลมดู วิวเมืองข้างทางนี่ก็คือแบบว่าชิลมาก แต่ผมอาจจะแบบว่ามีกระเซาะกระเซิงนิดนึง ก็เป็นธรรมชาตินะคะอ่ะ ให้ดูบรรยากาศบ้านเมืองในยามค่ำคืน รถไม่เยอะนะที่นี่ เอาพอบอกรถไม่เยอะปุ๊บ รถมาเลย อ่ะเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามน่าจะอีกสักประมาณไม่กี่นาทีเนาะก็ถึงแล้ว อะ ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้ว
อ่ะใกล้ถึงแล้ว
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
นึกว่าถึงแล้วไวเกิน
Independent Monument หรือวิมานเอกราช ตั้งอยู่ใจกลางกรุงพนมเปญ เป็นสถาปัตยกรรมคล้ายสถูปดอกบัว สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันประกาศเอกราชของกัมพูชาจากการปกครองของฝรั่งเศส ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวพนมเปญ ไม่ไกลกันเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ สร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เพื่อยกย่องความสำเร็จที่ทำให้กัมพูชาเป็นเอกราชจากอาณานิคมฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม
Day สอง in พนมเปญนะคะ วันนี้มาในชุดแบบสีแดงแรงฤทธิ์กันไปเลย เพราะว่าเรามาร่วมงานแถลงข่าวนะคะ Air Asia Cambodia ค่ะ วันนี้ สิบแปด มีนาคมนะคะ เป็นวันแรกที่ Air Asia Cambodia เนี่ยได้เปิดขายตั๋วให้กับคนกัมพูชา เขาก็จะมีรูทบินภายในประเทศนะคะ มีพนมเปญ สีหนุวิล แล้วก็เสียมเรียบนะคะ ซึ่ง Air Asia Cambodia เนี่ยจะถือเป็นสายการบินที่เป็น Foreign Low Cost Airline สายแรกนะคะ ที่มาก่อตั้งในกัมพูชา ถ้าเปรียบง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับไทยแอร์เอเชียที่ก่อตั้งในบ้านเรานะคะ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนั่นเองค่ะ
The launch of AirAsia Cambodia represents more than adding a new airline for the AirAsia Group, including adding more destinations to our fast-growing network. It symbolizes our commitment to empowering communities and driving economic development across the region.
แอร์เอเชียกัมพูชาจะเริ่มเที่ยวบินแรกในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ ถือเป็นประเทศที่ ห้า ในอาเซียนที่กลุ่มแอร์เอเชียปักธงเปิดให้บริการ โดยใช้เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สอง ลำ และมีฐานปฏิบัติการที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญ ซึ่งจะสามารถเชื่อมโยงไปยัง หนึ่งร้อยสามสิบ จุดหมายปลายทางในเครือข่ายของ แอร์เอเชียได้ด้วยแอบกระซิบนะคะว่ามีโปรโมชั่นฉลองเปิดสายการบินใหม่ด้วย ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ แอร์เอเชีย หรือแอป Air Asia Move ได้เลยค่ะ
เออ
เออ พอจะเป็นพี่สาวแอร์แคมโบเดียได้ไหมคะ ต้องแอร์เอเชียเท่านั้นนะคะ นี่ คุณผู้ชมต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยก็ต้องสิ้นสุดลงเท่านี้นะคะ สองวันหนึ่งคืนที่พนมเปญม่วนจอยแล้วก็สนุกมากๆ ใครบอกว่ามาเที่ยวพนมเปญมาเที่ยวกัมพูชาไม่จอยเนี่ยก็คือไม่จริงเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายนะคะ ใครสายมูเนี่ยก็ไปไหว้พระที่วัดได้ ใครที่เป็นสายแบบมีความรู้ เล็กน้อยหรือว่ามีความรู้มากอยากจะไปเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็มีพิพิธภัณฑ์นะคะมากมายเลย หรือว่าใครที่แบบสายชิลมานั่งดื่มนั่ง drink เนี่ยเขาก็มีบาร์มากมายนะคะ ให้ได้เลือกกันอยากจะมาเที่ยวแบบไหนเนี่ยก็คือเลือกได้ตามใจเราเลย ซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้า Jasmine JUST-IN อี พี สามเนี่ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน ต้องติดตามสุดท้ายนี้นะคะ อันนี้สำคัญสำคัญมากๆ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ The Reporters TV ด้วยนะคะอ่ะเพราะว่าอะไรปะหอบ เต้นเหนื่อย เนาะก็ขอลาไปกับ Step Dance แบบ พี่สาว แอร์แคมโบเดียนะคะ บ๊ายบายค่ะ